ขอกราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรัสรู้เองโดยชอบ ขอนอบน้อมแด่พระธรรม พระอริยสงฆ์ขอกราบถวายความเคารพน้อมระลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระ เดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนพระภิกษุสามเณรทุกรูป ก็ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้มีบุญกุศลทุกท่านก็เอามือลงเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญผู้มี ความมั่นคงมีศรัทธา ผู้ฝักใฝ่ในบุญกุศลบุญราศีได้เวียนมา ในทุกๆวันเราก็จะมีการ ได้มาน้อมระลึกนึกถึงได้ฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ ในช่วงนี้โควิดกำลังเบาบางก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกัน ได้สวดมนต์ร่วมกันได้ฟังธรรม วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาในวันที่ 3 แล้ว ทุกปี วันเข้าพรรษาที่ผ่านมาวันอาสาฬหะที่ผ่านมาเราก็ได้ทำงานใหญ่ ซึ่งเป็นวัน เรียกว่าเป็นวันคล้ายวันที่เกิดขึ้นสิ่งอัศจรรย์ของโลกคือเกิดขึ้นของ พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสามรัตนะ พระพุทธองค์เนี่ยตรัสรู้เสร็จแล้ว ได้น้อมระลึกนึกถึงว่าโอ้ธรรมนี้ ปราณีตเหลือเกิน ใครหนอจะสามารถที่จะรู้ธรรม ที่เราตรัสรู้แล้วนี้ได้ มาน้อมระลึกนึกถึง เมื่อพระพรหมอาราธนา ว่ามีผู้มีธุลีเบาบางที่สามารถที่จะ น้อมรับพระธรรมของพระพุทธองค์ได้ก็มีอยู่ขอให้พระพุทธองค์ จงหมุนล้อแห่งกรมธรรมจักรให้เป็นไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระองค์ได้มาพิจารณาก็ได้นึกถึงครูบาอาจารย์ อาลาลดาบส ที่ได้สอนให้ได้สมาบัติ7ท่านเป็นผู้ที่มี เรียกว่าอาสวะที่เบาบางและก็อุทกดาบสมาน้อมระลึกนึกถึง อาลาลดาบส เพิ่งจะรู้เกิดความรู้ขึ้นว่าเพิ่งจะ เสียไปใน3 วันที่แล้ว ไม่ทันการเสียแล้ว แล้วมานึกถึงอุทกดาบส เหลืออีกท่านหนึ่งคงจะพอที่จะรับธรรมของเราได้ พอมารู้ด้วยญาณภายใน เพิ่งจะสิ้นใจไปในวันนี้เอง จะทำอย่างไรเนาะ มานึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยอุปถัมภ์อุปถาก ก็ได้ เดินทางมาเพื่อจะได้มาแสดงธรรม ซึ่งในวันนั้น ท่านได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นกันแรก วันนี้อาตมาก็จะได้ ยกเอาธรรมจักรปฐมโพธิการที่หลวงปู่มั่นได้แสดงเอาไว้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เอามาเรียบเรียงไว้ในมุตโตไทย ในบท ปฐมโพธิการ ซึ่งได้ทรงแสดงธรรม ให้กับพระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แห่งเมืองพาราณสีเป็นครั้งแรก เป็นประถมเทศนาเรียกว่าธรรมจักร เบื้องต้นทรงยกส่วนสุดทั้งสองอย่าง อันบรรพชิตไม่ควรเสพขึ้นมาแสดงว่า ดเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนาเสวิตบา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนที่สุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่พึงเสพคือกามสุขัลลิกา และอัตตกิลมัฏฐา อธิบายความว่ากามสุขัลลิกา เป็นส่วนแห่งความรัก อัตตกิลมัฏฐาเป็นส่วนแห่งความชัง ทั้งสองส่วนนี้ เป็นตัวสมุทัย เมื่อผู้บำเพ็ญตบะ ธรรมทั้งหลายอาศัยอยู่ ซึ่งส่วนทั้งสองนี้ ก็ชื่อว่ายังไม่เข้าทางกลาง เพราะ อันบรรพชิตไม่ควรเสพขึ้นมาแสดงว่า ดเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนาเสรำคาญก็เสียใจความดีใจนั้นก็คือกามสุขัลลิกา ความเสียใจนั้นคืออัตตกิลมัฏฐา ความดีใจก็เป็นราคะ ความเสียใจก็เป็นโทสะ ความไม่รู้เท่าในราคะโทสะทั้งสองนี้ เป็นโมหะ ฉะนั้นผู้ที่พยายามประกอบความเพียรในเบื้องแรก ก็ต้องกระทบส่วนสุดทั้งสองนั้นแหละก่อน ถ้าเมื่อกระทบส่วนสองนั้นอยู่ชื่อว่าผิดอยู่ แต่ก็เป็นธรรมดาแท้ทีเดียว ต้องผิดเสียก่อนจึงจะถูก แม้พระบรมศาสดาแต่ก่อนนั้น พระองค์ก็ผิดมาเต็มที่เหมือนกัน แม้พระอัครสาวกทั้งสองนั้น ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนแล้วทั้งสิ้น แม้สาวกทั้งหลายเหล่าอื่นๆ ก็ล้วนแต่ผิดมาแล้วทั้งนั้น ต่อเมื่อพระองค์มาดำเนินทางกลาง ทำจิตอยู่ภายใต้ร่มโพธิพฤกษ์ ได้ญาณสองในสองยาม เบื้องต้นในราตรี ได้ญาณที่สามกล่าวคืออาสวัคยญาณ ในยามใกล้รุ่ง จึงได้ถูกทางกลางอันแท้จริง ทำจิตของพระองค์ให้พ้นจากความผิด กล่าวคือส่วนสุดทั้งสอง พ้นจากสมมุติโคตร สมมุติชาติ สมมุติวาท สมมุติวงศ์ และสมมุติประเพณี ถึงความเป็นอริยโคตร อริยชาติ อริยวาท อริยวงศ์ และอริยประเพณี ส่วน อริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้น ก็มาตรัสรู้ตามพระองค์ ทำให้ได้อาสวัคยญาณ พ้นจากความผิดตามพระองค์ไป ทำให้ ส่วนเราผู้ปฏิบัติอยู่ในระยะแรกๆ ก็มีผิดพลาดเป็นธรรมดา แต่เมื่อผิดแล้วก็ต้องรู้เท่า แล้วทำให้ถูก เมื่อยังดีใจเสียใจอยู่ในการบำเพ็ญกุศลอยู่ ก็ตกอยู่ในโลกธรรม เมื่อตกอยู่ในโลกธรรม จึงเป็นผู้หวั่นไหว เพราะความดีใจเสียใจนั่นแหละ ชื่อว่าความหวั่นไหวไปมา อุปันโนโคเมโลกธรรมจะเกิดที่ไหน เกิดที่เราโลกธรรมมีแปด มรรคเครื่องแก้ก็มีแปด เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทาแก้ส่วนสอง เมื่อแก้ส่วนสองได้แล้ว ก็เข้าสู่อริยมรรค ตัดขาดจากกระแสโลก ทำให้ใจ เป็นจาโคปฏินิสโคมุตติอนาลโย สละสลัด ตัดขาด วางใจ หายห่วง รวมความว่าเมื่อส่วนสองยังมีอยู่ในใจผู้ใดแล้ว ก็เรียกว่ายังผิดอยู่ แต่เราท่านทั้งหลายก็เป็นผู้มี บุญกุศลมีศรัทธาเต็มเปี่ยม ได้มาได้ยินได้ฟังพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อตอกย้ำความรู้สึกในจิตในใจ ให้เกิด เป็น เรียกว่า ให้เกิดเป็นความปกติ ตอกย้ำให้จิตใจนี้ ได้รับรู้ เน้นย้ำ ให้เข้าไปถึงจิตถึงใจ แล้วก็ปฏิบัติวันแล้ววันเล่าเรียกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ ให้กำลังใจอยู่เป็นประจำ เป็นการสั่งสมวาสนาบารมี สิ่งที่เราทำกันอยู่นี้เรียกว่าเป็นทางสายกลาง เป็นสัมมาสมาธิ เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นชอบ ดีแล้ว ที่เราท่านทั้งหลายได้เกิดมาพระพุทธศาสนา เป็นผู้เลิศ เป็นผู้มีบุญกุศล เต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายได้รักษาคุณงามความดีอันนี้ ให้ดำรงคงไว้ดั่งเกลือรักษาความเค็ม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พร้อมทั้งคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติสั่งสมมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมเป็นพลวปัจจัยเป็นนิสัยนำส่งให้เกิดมีสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานจงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทา มิ